ที่เรื่องของยาเสพติดนะครับทางด้านของบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพร้อมด้วยตำรวจ 191 แถลงผลจับกุมยาเสพติดนะครับทำการยึดยาบ้ากว่า 1,300,000 เม็ดพร้อมกับแฮปปี้วอเตอร์ทั้งชนิดน้ำและชนิดผงด้วยครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีธินกรรังมาศรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีวรวิทย์ยานจินดาผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ 191 ร่วมแถลงผลการจับกุมยาเสพติดพร้อมตรวจยึดของกลางหลายรายการเลยทีเดียวครับ โดยบิ๊กต่ายท่านกล่าวนะครับว่าที่ผ่านมาตำรวจ 191 มีการจับกุมยาเสพติดพร้อมผู้ต้องหาจำนวนมากโดยการจับกุมในครั้งนี้เป็นการขยายผลจากการจับกุมผู้ต้องหาเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยเจ้าหน้าที่สืบสวนจนทราบว่าผู้ต้องหามีพฤติการรับยาเสพติดมาจากอีกที่หนึ่งแล้วก็นำมาเก็บซุกซ่อนเอาไว้ภายในบ้านพักย่านลาดปลาเค้าแขวงจระเข้บัวเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครครับเจ้าหน้าที่จึงได้มีการวางกำลังเฝ้าติดตามกระทั่งเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พบผู้ต้องหา2คนขับรถต้องสงสัยมาจอดที่บ้านหลังดังกล่าวและมีการนำถุงกระสอบขนออกมาจากรถเพื่อนำไปเก็บภายในบ้านเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ 191 จึงแสดงตัวขอตรวจค้นซึ่งภายในรถเนี่ยไปพบยาบ้า 80,000 เม็ดจากนั้นก็มีการตรวจสอบเพิ่มเติมเรียกว่าขยายผลนะครับนะฮะไปตรวจภายในบ้านพบยาบ้าอีกกว่า 1,200,000 เม็ดรวมทั้งสิ้นเนี่ยก็คือ 1,300,000 กับอีก 6,000 เม็ดนะครับนอกจากนี้ก็ยังพบ Happy Water ชนิดผง100 ซองและชนิดน้ำอีก 201 ขวดนั่นเองครับ
ค่ะ
จากการตรวจสอบ Happy Water ชนิดน้ำนะครับพบว่ามีส่วนผสมของเม็ดแอมเฟตามีนซึ่งถือว่าเป็นยาเสพติดชนิดใหม่ที่จับกุมได้โดยทางผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับนะครับว่ารับยาเสพติดทั้งหมดมาจากอีกจังหวัดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะนำมากระจายต่อไปยังสถานบันเทิงโดยขายในราคาขวดละ
อืม
2,000 บาทขวดละ 2,000 นะครับซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การที่เป็นประโยชน์จึงตรวจยึดของกลางทั้งหมดพร้อมรถยนต์ไว้ตรวจสอบต่อไปนั่นเองครับเนี่ยฮะ Happy Water ชนิดน้ำแบบขวดนะครับ201 ขวดนะครับนำมาขายขวดละ 2,000 แน่นอนนะครับก็เป็นที่นิยมนะฮะตามสถานบันเทิงหรือว่าผับบาร์ต่างๆก็นิยมนำไปใช้หลังจากนี้ต่อไปน่าจะต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะการนำไปใช้ในสถานบันเทิงนั่นเองครับ
ค่ะ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งรับผิดชอบงานด้านยาเสพติดพร้อมด้วยท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามยาเสพติดกับผมด้วย แล้วก็มีท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล2ท่าน ท่านผู้บังคับการ กองบังคับการ สายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ พร้อมชุดปฏิบัติการในการจับกุมยาเสพติดในครั้งนี้ ขอ ร่วมกันเพื่อแถลงผลปฏิบัติงาน ของกองบังคับการ 191 นะครับ เรียกง่ายๆสืบเนื่องจากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีครับ แล้วก็นโยบายของสำนักงานชาติที่ให้ ดำเนินการ ปราบปราม การลักลอบ นำยาเสพติด แล้วก็การจำหน่ายยาเสพติด นะให้เด็ดขาดนะครับในวันนี้กองบังคับการ 191 เนี่ยได้ รับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการนครบาล ให้ดำเนินการสืบสวน ติดตาม ผลการจับกุมที่เคยเกิดขึ้นมานะครับ โดยที่ผ่านมาครับ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ 191 เนี่ยเคยมีการจับกุมยาเสพติดพร้อมผู้ต้องหา ได้เป็นจำนวนมาก เมื่อประมาณต้นเดือนมิถุนายนครับที่ จังหวัดฉะเชิงเทรา จากการจับกุมครั้งนั้นครับ ก็เป็นการขยายผล จากยุทธวิธีแล้วก็การปฏิบัติของตำรวจนะครับ ก็พบว่า กลุ่มขบวนการนี้ มีการนำยาเสพติด มาซุกซ่อนไว้นะครับ โดยจากการสืบสวนเนี่ยเราได้พบว่า พฤติการ ของขบวนการนี้นะครับ ยังมีการไปรับยาเสพติด นะครับ จาก จังหวัดหนึ่งนะครับนำมาซุกซ่อนอยู่ที่หมู่บ้านอาริยา แถวลาดปะเขาและรามอินทรานะครับ การเฝ้าติดตาม ดูพฤติการของ กลุ่มผู้ต้องหา ที่จับได้ในวันนี้ถึง2คนเนี่ย พบว่ามีการขับรถไป นะครับ แล้วก็มีการนำเอา ยาเสพติดนะครับ มาซุกซ่อนไว้ที่ทาวน์โฮม ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ชุดปฏิบัติการเนี่ยได้เข้าดำเนินการ จนกระทั่งวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ในเวลาประมาณ 19 นาฬิกาเศษครับ ก็พบว่า จากการที่เฝ้าติดตามเนี่ย มีการนำยาเสพติดเข้าไปซุกซ่อนอยู่ในบ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ จึงได้วางกำลัง วางแผนและวางกำลังในการ อยู่บริเวณโดยรอบ นะครับแล้วก็ซุ่มดูอยู่ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาเศษวันที่3เนี่ยก็พบรถยนต์ Honda สีขาวพร้อมผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ใน2คน ได้ขับรถเข้ามาที่บ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ เมื่อ เปิดเข้าไปในบ้าน ก็มีการนำเอากระสอบ ลงมาใส่ที่รถนะครับ ชุด ปฏิบัติการของ 191เนี่ยมั่นใจแล้วครับว่านี่คือยาเสพติดนะครับเพราะจากการสืบสวนเนี่ยทราบมาแล้วล่ะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นยาเสพติดนะครับ จึงได้เข้าไป แสดงตน แล้วก็ขอตรวจค้นที่รถนะครับเมื่อเปิดรถมาก็พบ ยาบ้าอยู่จำนวน 80,000 เม็ดอยู่ในรถ คันดังกล่าว นะฮะจากนั้นเนี่ยได้มีการซักถาม ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็รับว่าได้มีการนำยาบ้ามาไว้ที่ทาวน์โฮมหลังนี้จริง จึงพาเข้าไปตรวจค้นครับ ผลการตรวจค้นเนี่ยพบยาเสพติด ซุกซ่อนอยู่ในจุดต่างๆในบ้านหลังนั้นนะฮะ อีกจำนวนถึง 1,200,000 กว่าเม็ดนะครับ <coughs> ทำให้ เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเฝ้าซุ่มดูติดตามพฤติกรรมและสืบสวนมาโดยตลอดนั้นเนี่ย ไม่มีความผิดพลาดใดๆแล้วก็นอกจากที่พบ ยาบ้า เป็นจำนวนถึง 1 ล้านเม็ดเศษเนี่ย นะครับ2 ล้าน ล้าน3 แสนนะครับ เรายังพบยาเสพติดในอีกรูปแบบหนึ่งครับ นั่นก็คือเป็น อันนี้เป็นซองชนิดผง เป็นแฮปปี้วอเตอร์นะครับ เป็นชื่อเรียกครับแล้วก็บรรจุอยู่ในซองเนี่ย เป็นผง ซึ่งจากการตรวจสอบของพิสูจน์หลักฐานเนี่ย พบว่ามีองค์ประกอบของสารเสพติดก็คือเมทเอมเฟตามีน ผสมอยู่นะครับ นอกจากที่เป็นซองเป็นผงนะครับ อันนี้จริงๆแล้ว ทั้งปปส.และตำรวจเคยจับได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เราพบแบบใหม่ ก็คือ Blue Water สื่อมวลชนจะเห็นว่ามันก็คือขวดแล้วใส่น้ำผสม จากการตรวจสอบก็พบสารประกอบของยาเสพติดคือเมทเอมเฟตามีน ผสมอยู่ในนี้นะครับ นั่นหมายความว่านี่คือเมทเอมเฟตามีน เป็นยาเสพติดอีกรูปแบบหนึ่งที่เราพบเป็นน้ำ นะครับแล้วก็สอบถามแล้วผู้ต้องหาก็บอกว่า มักใช้ ในปาร์ตี้เป็นเฉพาะกลุ่ม นะครับเป็นเฉพาะกลุ่ม ต้องนำเรียนว่าขวดหนึ่งก็ประมาณ 2,000 บาท 2,000 บาทถึงถือว่าราคาสูง ส่วน Happy Water ที่เป็นผงก็ซองละ 2,000 ก็ถือว่ามีราคาสูงเหมือนกันนะครับ เราได้ สอบถามผู้ต้องหา2คนในเบื้องต้นก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะนะครับ เราจึงได้ยึดทั้งหมดนี้ไว้เป็นของกลางพร้อมรถยนต์ ที่ผู้ต้องหาเนี่ย ใช้ในการ จะนำยาเสพติดไปแพร่กระจาย และในขณะเดียวกันในบ้านในทาวน์โฮมหลังนั้นก็มีรถยนต์จอดอยู่อีกหนึ่งคัน แต่ในรถคันนั้นไม่มียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ ก็ยึดหมดนะครับรวมทั้งโทรศัพท์ของผู้ต้องหาทั้งสองคน ผลการปฏิบัติของ กองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยกองบังคับการ 191 ถือว่าเป็น ความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ทิ้งจุดที่เรา กรณีหรือว่าผู้ต้องหาที่เราเคยจับ มาในแต่ละเคสนะครับเราก็ขยายผลอย่างต่อเนื่อง นะ จากการขยายผลเนี่ยเราก็จะไปสืบสวน ให้ถึง ผู้ร่วมขบวนการด้วย ก็ทำให้เราทราบว่ามีอีกหนึ่งคน ที่รู้ตัวแล้วหนีอยู่ ก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนแล้วก็ประสานงานกับกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเพื่อที่จะ ดำเนินการทางการสอบสวน แล้วก็ติดตามจับกลุ่มให้ได้นะครับแล้วก็ทราบว่าคนที่หนี อยู่ขณะนี้เนี่ยมีประวัติการต้องหาคดียาหลายกรณีเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องลักทรัพย์นะครับเรื่องลักทรัพย์ ก็เลยอยากจะ เรียนผลการปฏิบัติงานให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบ เพราะว่าเราได้พบยาเสพติดรูปแบบใหม่จากการผสม ใน ของเหลวแล้วก็ใช้กันในกลุ่มปาร์ตี้เฉพาะกลุ่ม จึงอยากจะเตือน พี่น้องประชาชนด้วยครับว่า กรณีที่เราอาจจะไปเที่ยวสถานบริการ แล้วเราไปเจอเอาสิ่งพวกเหล่านี้ หรือ พบของเหลวที่มันมีการ ผิดปกติจากเครื่องดื่มที่เรารับบริการจากทางสถานบริการ ท่านต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าพวกนี้อาจจะซุกซ่อนเข้าไปใช้ในเฉพาะกลุ่ม แล้วก็อาจจะมีการหลอกให้ทดลองดื่มกันอะไรกันก็เป็นไปได้ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ถ้าพบเห็นสิ่งเหล่านี้หรือได้ข่าว ขอให้แจ้ง นะครับแจ้งกับ กาดหรือว่า โทรแจ้ง191ก็ได้ เราก็จะดำเนินการโดยเร็วนะครับ ก็ฝากเตือนไว้เพราะว่าเราไม่รู้ว่า สิ่งเหล่านี้มันจะไปแพร่กระจายยังไงแต่ตอนนี้ เท่าที่จับกลุ่มแล้วก็ผมเองเป็นผู้รับผิดชอบงานยาเสพติดก็เพิ่งเจอเป็นเคสแรกที่เราต้อง ระวัง แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป ก็คิดว่าเป็นกลุ่มขบวนการนี้กลุ่มเดียวที่เจอแบบนี้นอกนั้นยังไม่เจออะไรครับ ตอนที่เราเข้าไปตรวจค้นเราเจอแบบนี้เลยครับ เราเจอแบบนี้นั่นหมายความว่าเราไม่พบขวดเปล่า และเราไม่เจออุปกรณ์ในการผสมที่นั่น แล้วก็ข้อมูลทางการสืบสวนไปรับมาจากอีกแหล่งหนึ่งครับ ซึ่งขออนุญาตปกปิดก่อนนะครับ